สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับจากช่อง Oh My Life Fishing นะครับ วันนี้นะครับผมมาตกปลาที่บ้านแพ้วนะครับ มาตกกับนพลแล้วก็นเบนจากช่องไปเรื่อยตกปลานะครับ มารับชมผลงานกันนะครับว่าวันนี้นะครับ ผมจะได้ปลาไปกี่ตัวนะครับ เชิญรับชมครับ ครับผมนะครับ ก่อนไปเชิญรับชมในการตกปลาของผมนะครับ มาดูอุปกรณ์ผมก่อนนะครับ วันนี้อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับเป็น Daiwa Blazon นะครับ เวท ห้าขีดสิบสอง นะครับ จับคู่กับรอกนะครับ Alpha Air นะครับนะครับ ส่วนสาย พี อี นะครับ วันนี้ผมใช้สาย พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับ ส่วนช็อคหน้านะครับ ผมใช้ ยี่สิบ ปอนด์นะครับ ตะเบ็ด หนึ่ง โอ นะครับ ตะกั่วนะครับ สองจุดห้า กรัมนะครับ วันนี้ แล้วก็ใช้เหยื่อของอีโต้นะครับ ของบางปลานะครับ มาเชิญรับชมผลงานได้เลยนะครับ ว่าวันนี้นะครับ ผมจะได้ปลาไปกี่ตัวนะครับ เชิญรับชมครับ อืมหลุด อืม ตัวไม่ใหญ่หรอก สองนิ้วสามนิ้ว ผมวัดนู่นตัวพุ่งไปป่านี่มานี่ ตัวไม่ใหญ่หรอก ตัวเล็ก เอาดิ อืม อื้อหือวิ่งปี๊ดเลย ไม่รู้ใหญ่ป่ะ ผมเวทสิบสองนี่ อุ้ยพังขึ้นเยอะว่ะ พังขึ้นเยอะเลย ไม่น่าจะใหญ่ แต่ว่ามันคุดมุดมันคุดดินเนี่ย คุดดิน คุดดิน โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ เวท เวทสิบสองผมอะ ได้อยู่ ได้อยู่ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว อยู่นี่ อยู่นี่ เนี่ย
โอ้ย เล็กที่ไหนแล้ว อยู่ว่าติดปากอยู่ว่า
น่าจะติดอยู่ ผมเวทสิบสองดูดิ
ตรงไหนเนี่ยโดนตรงไหนอะ
เห็นไหมเห็นไหมคาปาก
โอ้ย ไม่เล็กครับพี่น้อง
ผมจะขึ้นยังไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงไปจับนะ เป็นเหยื่อสำเร็จแล้วกันนะ วางว่ายกไว้
ระวังลื่นนะพล ระวังลื่น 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 โอ้ย มันจะคาติด ระวังลื่นนะพล
มานี้หน่อยว่า
ให้มันติดไม้อะ แต่ยังอยู่นะ ลองมือนะพล อ๋อ แล้วพลลงน้ำเดี๋ยวดูตรงแล้ว จะได้ว่าเขาคิดว่าตัวเล็กมันแรงไม่ค่อยมีพอมันใกล้ๆนะโทรศัพท์ไม่ก็ได้ให้ผมมา
ไม่ได้น้ำคัน
ล้างคันอยู่ครับ น่าจะพันต่อแล้ว โทษทีนะพลเปิดเลย
ไม่เป็นไร เอาขึ้นมาก่อน
ผมตึงๆอยู่นะน่าจะพาติดต่อติดอะไรอยู่วะระวังมือนะพล
น้ำคันไม่ได้
เหรอ ต่อ ชิบหายแล้ว พันไงวะ
โยมดึงดึงดึงขึ้นเลย
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ใช่อัน
หน้าหน้า
ขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ เข้าปะ
เอาเบ้า
เข้าปะ
สายสายไม่ได้
อืมศูนย์จุดแปดเลย หักร้ายใช่ไหม
ที่ลงน้ำมาดีกว่า
อืมตอนแรกผมว่าตัวตัวเล็ก มันตึกเดียวใช่ไหมผมปล่อยให้มันลากนะวัดโบ๊ะ เดี๋ยวมาเลย ใส่โหล
โอ้ ขึ้นไม่ได้ว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เราโยนท้ายมากัน
ได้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 
ฮะ
มาเลย
แหม โอ้ย
เด็ดรอเลย
น่าจะใส่โหล
ไอโลดิอย่างเงี้ยไม่โลได้ไง โอ้โหเวสิบสองมากเลยดิ
อืมตึงมือเลย ขึ้นได้ไหมเนี่ยนะพล
ได้
เกี่ยวลื่น เข้าเบ้าเลยครับตัวใหญ่ แหม
ก็เบ้าเลยครับคนปลดปลา
อืม บอลเลอเทอร์ ตึ๊บ น้ำพลเอาโทรศัพท์น้ำพลถ่ายให้ผมหน่อยอยู่ตรงตูด ถ่ายภาพหน่อย ไม่รอดครับเดินย้อนมา โอ้ อุ๊ยโดนดิ โอ้คายว่ะ แม่งขึ้นเลยอ่ะ นั่นแน่เจอตัวแล้วเจอตัวแล้วเอาต้นไม้บังก่อนอย่ามันเห็น อืโอ้โห ไม่โดนสัตว์เอ้ย เอ้ยเจอตัว กระสงว่ะ เห็นหน้าเลยอ่ะ เห็น อย่ามัน มีการมีการลอยขึ้นมาดูหน้าผมด้วยนะสัตว์ เดี๋ยว กระสงกระสง เนี่ยกัดแต่ไม่เอานะ พังขึ้นหลายทีแล้วนะ เล่นหางกูเย็นเลยนะ เนี่ยกระสงเนี่ยขึ้นหน้าเนี่ยลอยอยู่เนี่ย โดนจนได้ไอ้สัตว์ เอ้ยกระสงดิ เออไง กระสง อืมกระสงกระสงดิ อืม
ฮะ
อื ม นี่ครับผมเหยื่ออีโต้ครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปตกปลาในคลิปนี้นะครับ ก็ฝากน้าๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ